안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยแล้วก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ แล้วก็ประเด็นต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เองเราก็จะมาพูดถึงวงคุณแม่นะครับ นั่นก็คือวง MAMADOL หรือว่า M.M.D นั่นเอง ซึ่งวงนี้นะครับก็เป็นโปรเจกต์พิเศษที่เกิดขึ้นจากรายการชื่อดังของเกาหลีนะครับนั่นก็คือ Mama The Idol นั่นเอง ซึ่งรายการนี้นะครับก็ได้มีการเชิญชวนเหล่าคุณแม่นะครับที่เคยเป็นอดีตสมาชิกจากวงเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังในเกาหลีเนี่ยกลับมารวมตัวกันอีกครั้งนะครับในรายการนี้ แล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆจากผู้ชมรายการตลอดการออนแอร์นะครับรวมไปถึงหลังจากที่ได้มีการเดบิวต์เกิร์ลกรุ๊ปโปรเจกต์พิเศษนี้ในนาม MAMADOL นะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลย เรียกได้ว่ากระแสความฮิตความปังของเหล่าคุณแม่นั้นนะครับถึงแม้ว่าจะห่างหายจากวงการ K-pop ไปนานขนาดไหนเนี่ยแต่ว่ากลับมารวมตัวกันอีกครั้งในโปรเจกต์พิเศษนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ฮือฮากันแล้วก็กลับมาสนับสนุนกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียว ซึ่งในคลิปนี้เองนะครับเราเนี่ยก็จะมาแนะนำสมาชิกจากวง MAMADOL นะครับหรือว่า M.M.D เพราะว่ามีแฟนคลับหลายๆคนนะครับที่ติดตามวงนี้อยู่แต่ว่าบางคนเนี่ยก็ลืมไปแล้วว่าใครมาจากวงไหนกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์บอกเราเนี่ยว่าอยากให้ทำคลิปแนะนำเหล่าแม่ๆในวง M.M.D นี้นะครับว่าเป็นใครมาจากวงไหนกันบ้างนะครับก่อนที่จะมารวมตัวกันในโปรเจกต์พิเศษที่มีชื่อว่า MAMADOL จากรายการ Mama The Idol นั่นเองนะครับสำหรับ MAMADOL นั้นนะครับก็เป็นศิลปินโปรเจกต์พิเศษนะครับที่ได้มีการเดบิวต์มาด้วยสมาชิก 6 คน แล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท CJ ENM นะครับซึ่งอย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่า MAMADOL นั้นเนี่ยเป็นเกิร์ลกรุ๊ปโปรเจกต์พิเศษจากรายการ Mama The Idol นะครับและทุกคนเนี่ยก็ได้มีการห่างหายจากวงการบันเทิง K-POP ไปเป็นเวลานานเลย เพราะว่าจะต้องออกไปดูแลครอบครัวนั่นเอง ก็เลยทำให้ต้องออกจากวงของแต่ละคนนะครับ ซึ่งในรายการนี้เองเนี่ยก็มีคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับทำให้แฟนๆเนี่ยอยากติดตามดูตั้งแต่เริ่มประกาศรายการมาเลย นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีภารกิจต่างๆ ในรายการตลอดเวลา ให้เหล่ามาม่าทุกคนนะครับได้ทำภารกิจกันเพื่อทดสอบว่าพวกเขานั้นเนี่ยสามารถที่จะกลับไปเป็นไอดอลได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับสำหรับสมาชิกคนแรกของวงนะครับนั่นก็คือกาฮีนั่นเองนะครับซึ่งกาฮีหรือว่าพักจียองนั้นนะครับก็เคยเป็นอดีตสมาชิกจากวง After School นั่นเอง กาฮีนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นสมาชิกหนึ่งคนในวงที่มีทักษะทางด้านการเต้นที่สูงมากๆนะครับและเธอนั้นเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็รักในการเต้นมากๆเลย ในตอนนี้นะครับกาฮีนั้นเนี่ยก็มีลูกถึง 2 คนนะครับมีชื่อว่าโนอาแล้วก็ชีออนแถมกาฮีนั้นเนี่ยก็เคยเป็นครูสอนเต้นในรายการ Survival ชื่อดังของช่อง Mnet อย่าง Produce 101 ทั้ง 2 ซีซั่นเลยนะครับนั่นก็คือซีซั่นที่ 1 แล้วก็ซีซั่นที่ 2 เรียกได้ว่าทักษะทางด้านการเต้นของกาฮีนั้นเนี่ยมีสูงมากๆเลยนะครับและในการเดบิวต์ครั้งนี้เองเนี่ยแฟนๆก็ติดตามรอดูการเต้นของกาฮีมากๆเลย และกาฮีนั้นก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับกับการเป็นหนึ่งในสมาชิกจาก MAMADOL นะครับมากันที่สมาชิกคนต่อไปนะครับสมาชิกคนต่อไปในวงนี้มีชื่อว่าจองอาหรือว่าพักจองอานั่นเองนะครับโดยจองอานั้นนะครับเคยเป็นอดีตสมาชิกจากวง Jewelry นั่นเอง และจองอานั้นก็ได้มีพิธีแต่งงานเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคมของปี 2016 นะครับและตอนนี้เนี่ยเธอก็มีลูกสาว1คนนะครับมีชื่อว่าอายอนสำหรับสมาชิกคนต่อไปของวงนะครับนั่นก็มีชื่อว่าบยอนนะครับหรือว่าชื่อจริงๆก็คือคิมโกอึนนั่นเองโดยบยอนนั้นนะครับเธอเนี่ยเป็นภรรยาของนักแสดงชื่อดังนะครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักแล้วก็คุ้นหูคุ้นตานะครับนั่นก็คือฮาฮ่านั่นเองสำหรับบยอนหรือว่าคิมโกอึนในตอนนี้นะครับเธอก็มีลูกถึง3คนแล้วนะครับบยอนนั้นนะครับก็เป็นนักร้องบัลลาดชื่อดังเลยของประเทศเกาหลีนะครับและก็มีเพลงประกอบซีรีส์ชื่อดังที่บยอนนั้นเนี่ยเป็นคนขับร้องนะครับนั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่า I Think I จากซีรีส์ชื่อดังเรื่อง Full House นะครับเรียกได้ว่าเป็นสมาชิกอีกหนึ่งคนที่มากความสามารถมากๆนะครับสำหรับบยอนจาก MAMADOL นะครับมากันต่อเลยที่สมาชิกคนต่อไปของวงนะครับเธอมีชื่อว่าอึนจีนะครับหรือว่ายางอึนจีนั่นเองสำหรับอึนจีนั้นก็เป็นอดีตสมาชิกจากวง Baby V.O.X Re.V นั่นเองนะครับและในตอนนี้เองเนี่ยเธอก็มีลูกถึง3คนแล้วด้วยนะครับที่สำคัญนะครับก่อนที่จะกลับมาเข้าร่วมรายการที่สำคัญนะครับสำหรับอึนจีนั้นก่อนที่จะกลับเข้ามาเข้าร่วมในรายการ Mama The Idol นะครับเธอเนี่ยห่างหายจากการเป็นนักร้องเนี่ยมาเกือบ13 ปีแล้วนะครับซึ่งเป็นเวลาที่ยาวนานมากๆเลยนะครับแฟนคลับเนี่ยก็คงจะคิดถึงเสียงร้องของเธอแล้วก็การแสดงของเธอบนเวทีกันมากๆเลยซึ่งก่อนหน้าที่ยางอึนจีนั้นเนี่ยจะเข้าร่วมในรายการนี้เองนะครับเธอเนี่ยก็ได้ไปปรากฏตัวในรายการ King of Mask Singer ของประเทศเกาหลีนะครับแล้วก็ถูกพูดถึงกันอย่างมากมายเลยทีเดียวหลังจากนั้นมาเนี่ยก็ได้เข้าร่วมในรายการ Mama The Idol นะครับและก็ได้เดบิวต์ร่วมกันกับสมาชิกคนอื่นๆในรายการนี้ด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยแฟนๆของเธอเนี่ยก็คงจะหายคิดถึงกันไปบ้างแล้วนะครับมากันต่อที่สมาชิกคนต่อไปนะครับมีชื่อว่าจูนีหรือว่ายอนจูนีนั่นเองนะครับสำหรับจูนีนั้นนะครับในตอนนี้เนี่ยเธอมีลูกชาย1คนนะครับและก็ได้เข้าพิธีวิวากันมาตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมของปี 2555 นะครับซึ่งจูนีนั้นนะครับเธอเนี่ยเป็นนักร้องนำของวงร็อกหญิงล้วนนะครับซึ่งเป็นวงร็อกหญิงล้วนที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับในเกาหลีในตอนนั้นและวงร็อกวงนี้นะครับที่จูนีนั้นเนี่ยเป็นนักร้องนำก็มีชื่อวงว่าเบลล่ามาเฟียนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นมานะครับฮยอนจูนีเนี่ยก็ได้ก้าวเท้าเข้ามาสู่วงการนักแสดงนะครับโดยเธอเนี่ยได้มีการผันตัวมาเป็นนักแสดงและหลังจากที่จูนีนะครับได้มาเป็นนักแสดงเนี่ยเธอก็มีซีรีส์ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยพูดถึงเธอกันมากๆเลยและซีรีส์ชื่อดังนี้นะครับก็มีชื่อเรื่องว่า Mom Has an Affair นะครับหลายๆคนนะครับที่ได้มีการติดตามยอนจูนีมาตั้งแต่แรกนะครับก็น่าจะรับรู้แล้วก็เคยดูซีรีส์เรื่องนี้กันมาบ้างแล้วนะครับเรียกได้ว่าเธอนั้นก็เป็นสมาชิกอีกหนึ่งคนนะครับที่มีความสามารถไม่ว่าจะเป็นการร้องแล้วก็การแสดงนะครับและสมาชิกคนสุดท้ายของวง MAMADOL นะครับนั่นก็คือซอนเยหรือว่ามินซอนเยนะครับอดีตสมาชิกจากวง Wonder Girls นั่นเอง ซึ่งซอนเยนะครับก็ถือว่าเป็นมักเน่น้องเล็กในวงนี้นะครับเพราะเธอเนี่ยเกิดในปี 1989 และในตอนนี้เองนะครับซอนเยเองก็ได้เข้าร่วมพิธีวิวาห์เมื่อปี 2013 นะครับและในตอนนี้เนี่ยเธอก็มีลูกสาวถึง 3 คนเลยนะครับโดยมีชื่อว่าอึนยูฮาจิน แล้วก็ยูจินนะครับและซอนเยเองนะครับก็เป็นเพื่อนสนิทกันกับโจควอนจาก 2AM นะครับเรียกได้ว่าทั้งสองคนนี้ก็ได้มีการฝึกร่วมกันมานะครับในค่ายต้นสังกัดแรกของเธออย่าง JYP Entertainment นะครับและในรายการนี้เองซอนเยก็มีโมเมนต์สุดน่าประทับใจนะครับที่ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยออกมาพูดถึงกันนะครับกับการกลับมาร่วม stage กันอีกครั้งระหว่างซอนเยและก็ Sunmi นะครับซึ่งเคยเป็นอดีตสมาชิกจาก Wonder Girls ทั้งคู่นะครับและก็ได้เข้าร่วม stage พิเศษกับพัคจินยองจาก JYP อีกด้วยนะครับแถมยังมีโมเมนต์ที่ทั้ง 3 คนซอนเย ซอนมี แล้วก็พัคจินยองเนี่ยขึ้นแสดงร่วมกันในรายการ Mama The Idol อีกด้วยทำเอาแฟนๆเนี่ยปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีมากๆ และก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนี้อีกครั้งของทั้ง 3 คนนะครับ และนี่ก็เป็นสมาชิกทั้งหมดในวง MAMADOL จากรายการ Mama The Idol นะครับ ในตอนนี้เองเนี่ยพวกเธอก็มีเพลงเดบิวต์ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ในเพลงที่มีชื่อว่า WooAh HIP นะครับ ซึ่งก็ได้มี stage พิเศษต่างๆเนี่ยปล่อยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้รับชมกันแล้วนะครับ รวมไปถึงในตอนนี้ก็มีคอนเสิร์ตสุดพิเศษนะครับจาก Mama The Idol ที่จัดขึ้นเพื่อให้พวกเธอทุกคนเนี่ยได้พบเจอกับแฟนคลับ และก็เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายสำหรับโปรเจกต์พิเศษนี้นะครับ และในคอนเสิร์ตนี้เองเนี่ยก็ได้ขนเพลงดังต่างๆ มากมายนะครับมาขึ้นแสดง และสมาชิกทุกคนในวง MAMADOL เนี่ยก็ได้โชว์ฝีมืออีกครั้งบนคอนเสิร์ตครั้งนี้กันอย่างเต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการแสดงต่างๆ และหลังจากนั้นเนี่ยก็จบลงด้วยโมเมนต์น่าประทับใจนะครับที่สมาชิกใน MAMADOL ทุกคนเนี่ยออกมาพูดกับเรื่องราวความรู้สึกของพวกเธอหลังจากที่เข้าร่วมรายการนี้นะครับโดยพวกเธอเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าพวกเธอดีใจมากๆ แล้วก็รู้สึกมีพลังอีกครั้ง หลังจากที่พวกเธอนั้นหยุดพักกิจกรรมแล้วก็ห่างหายจากวงการบันเทิงวงการ k-pop ไปเป็นเวลานาน แล้วก็ได้ก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ในชีวิตอย่างการเป็นคุณแม่แล้วก็การมีครอบครัว แต่ว่าการที่พวกเธอนั้นได้กลับมาร่วมรายการนี้อีกครั้ง แล้วก็ได้ขึ้นแสดงบนเวทีอีกครั้งเนี่ยก็ทำให้เธอรู้สึกหวนกลับไปคิดถึงวันเก่าๆที่พวกเธอนั้นมีความสุขกันมากๆบนเวที แล้วก็มีความสุขมากๆที่ได้พบเจอกับแฟนคลับของพวกเธอ ซึ่งในตอนนี้เองนะครับ Mama The Idol เนี่ยก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็วง MAMADOL เนี่ยก็ได้รับการพูดถึงแล้วก็การตอบรับที่ดีจากแฟนคลับที่ติดตามพวกเธอกันมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากติดตามผลงานต่างๆของเหล่าแม่ๆในวง MAMADOL นะครับก็สามารถเข้าไปติดตามได้ในช่องทางการติดตามส่วนตัวของแต่ละคนเลยนะครับหลังจากนี้ไปนะครับก็หวังว่าจะได้กลับมาพบเจอกับเหล่า MAMADOL อีกครั้งบนเวทีนะครับและถ้าหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ MAMADOL เนี่ยเราจะนำมาทำคลิปมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันอย่างแน่นอนเลยนะครับยังไงเนี่ยก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้กับเหล่าคุณแม่ไอดอลทั้งหลายนะครับในวง MAMADOL นี้กันด้วยนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามOMK KPOP ของเราเอาไว้ด้วยนะครับหรือว่าใครเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ แล้วก็อยากพูดอะไรเกี่ยวกับวง MAMADOL หรือว่าสมาชิกทุกคนใน MAMADOL นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้OMK KPOP ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ